ขนมปังกรอบเนยหนึบ อร่อยอร่อย มีวิธีทำยังไงไปดูกันค่ะ ทำไว้กินกับกาแฟหรือชาในตอนเช้า หรือจะเป็นเมนูทานเล่นก็ได้นะคะ มาเริ่มจากการเตรียมขนมปังกันก่อน ใช้เป็นขนมปังทั่วไปได้เลยค่ะ ซึ่งถ้าเราจะทำขายก็แนะนำให้เป็นขนมปังแผ่นบาง หาซื้อได้ที่แมคโครค่ะ วันนี้เราใช้เป็นขนมปังแถวยาวนำมาตัดครึ่งแล้ววางเรียงในตะแกรงเราจะนำไปอบเพื่อไล่ความชื้นก่อนนะคะ ใช้ความร้อน หนึ่งร้อย องศาใช้เวลา สิบ นาที นำไปอบก่อนแบบนี้ก็จะเพิ่มความกรอบ ซึ่งสูตรนี้ก็กรอบมากเลยค่ะ และสามารถนำไปทำขายได้เลยนะคะ ระหว่างที่รอขนมปังเรามาทำหน้าเนยหนึบกันเลยค่ะ ใช้เนยเค็ม หนึ่งร้อยห้าสิบกรัม เอาออกจากตู้เย็นแล้วพักให้นิ่มก่อนนะคะ แต่เนยก็ยังเย็นอยู่ค่ะ นำมาตีจากนั้นก็ใส่นมข้นหวาน สำหรับนมข้นหวานใช้อยู่ที่ หกสิบ กรัม ตามด้วยไข่ไก่หนึ่งฟองและกลิ่นวานิลา สำหรับสูตรเนยหนึบเดี๋ยวจะวางไว้ให้ท้ายคลิปนะคะ ใส่กลิ่นวานิลาแล้วตามด้วยน้ำตาลไอซิ่ง จากนั้นก็ปั่นให้เข้ากันก่อนค่ะ ปั่นจนได้ลักษณะเนียนฟูแบบนี้ และสุดท้ายเราจะใส่แป้งสาลีและนมผงลงไป จากนั้นก็ปั่นรวมกันอีกครั้งนะคะ ตอนนี้ก็ได้ลักษณะที่เข้ากันดีแล้ว นี่เลยค่ะเนื้อจะเนียนฟูแบบนี้เลยนะคะ ต่อไปก็นำไปทาขนมปังที่อบไว้ได้เลยค่ะ ใช้ถุงบีบบีบลงไปแบบนี้ก็จะสะดวกดีนะคะ จากนั้นก็ใช้ไม้พายปาดอีกที ทำแบบนี้จนครบทุกอันแล้ว ต่อไปก็นำเข้าเตาอบได้เลยค่ะ ระหว่างนี้ก็ไปวอร์มเตาไว้ก่อนเลยนะคะ ในการอบครั้งนี้เราจะใช้ความร้อน หนึ่งร้อยห้าสิบ องศาใช้เวลา สิบห้า นาที ตอนนี้ผ่านไป สิบห้า นาทีแล้วมาดูกันค่ะ ขนมปังหน้าเนยหนึบ นำออกจากเตาอบแล้วพักให้เย็นก่อนค่ะ ก่อนที่จะนำไปใส่โหลหรือภาชนะที่มีฝาปิด สูตรนี้กรอบอร่อยและกรอบนานด้วยนะคะ จะเห็นว่าหน้าขนมเนียนเรียบน่าทานมากๆเลยค่ะ ทำไม่ยากเลยใช่ไหมคะ ขนมปังกรอบเนยหนึบ มีความกรอบและอร่อยของเนยหนึบหวานกำลังดี อย่าลืมลองไปทำดูนะคะ หวังว่าคงเป็นประโยชน์นะคะ ถ้าเพื่อนๆอยากสนับสนุนช่องมาดามเจน นอกจากจะกดไลค์กดแชร์และกดขอบคุณแล้ว ยังสามารถสนับสนุนได้ทางพร้อมเพย์เบอร์นี้ได้เลยค่ะ ขอบคุณที่เข้ามารับชมนะคะ สวัสดีค่ะ